เนาะเพราะว่าเฮาก็
โดย
อยากหาคนจริงใจแน่เฮาก็ที่ผ่านมาเฮาก็
แม่น ถ้าว่าคน
มีประสบการณ์แล้ว
คนที่ว่าโทรมาจริงใจกับเฮาเนาะแต่ว่าเฮาบัดยังบ่จริง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านบ่ว่า อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ย อ่าวันนี้บ่าวสีพอง channel ก็สิได้มาหา อ่าหรือว่ามาอัปเดตทางเฮือน อ่าสาวมอนเพิ่นเนาะแม่ฮ่างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเนาะเพิ่นปัจจุบันนี้แล้วเขาแล้วน้ำแล้วไห้แล้วหน้าแล้วบ่เนาะไปทักทายสบายดีเพิ่นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก่อนสิไปก็ฝากน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กับและกดไลค์กดแชร์ว่าสีพองเนี่ยเนาะเพื่อทำคลิปต่อๆไป อ่าแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อรอชมคลิปบ่าวสีพองต่อๆไปเนาะอ่าบ่าวสีพองก็ สิได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาไปกันเลยพ่อพี่น้อง อันนี้เราก็ได้มาฮอดทางเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอออ่าไปทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้คือหน้าบ้านของเพิ่นเนาะอันนี้ก็รถของ เฮาอ่าเฮากลับมานำกันหลายคนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยทางลุงใหญ่และก็สาวแก้วเพิ่นเนาะอ่าได้ยินข่าวๆว่าทางสาวแก้วเพิ่นสิ มีของมามอบให้เพิ่นเนาะหรือว่าสิเป็นหยังนำก็จะไปรุ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าไปสำบายดีทักทายสบายดีเพิ่นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปกันเลย อ่าโอเคเฮากะมา กับทีมงานเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับสาวแก้วอ่าสบายดีสาวแก้ว
โอ้ยสบายดีว่าสิพอง
อ๋ออันฮะ เฮาได้ยินแว่วๆคือว่ามีข่าวดีทางจีให้เรมอนเพิ่นบ่มีหยังนี่
แม่นมีข่าวดี แต่ว่าก็ยังบ่เสลยว่าสิพองอะเนาะ
โอ้บ่หยังแน่ โอ้ยรุ่น
ถ้าไปรุ่นน้ำกัน
โอ้เนาะถ้าไปรุ่นนำกันเจ้าอ่ะเฮากะ
แม่น ถ้าไปรุ่นเบิ่งพร้อมๆกันเลย
เจ้าเจ้าเจ้าโดยอ่ะ
โดยก็สิได้ไปหา
เฮาก็สิเข้าพร้อมกันเลยเนาะ
แม่นไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ
อ่าเฮาก็ เจ้าอ่ะก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันเนาะพ่อพี่น้อง โอเค
สบายด
โด
ี
สบายด
ยสบายดีเด้อ
ี
สบายดีนะ
โดยโดยโดย
โดยสบายดี
อ้า เกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่เพิ่นนี่
นะ
ยังยังบ่แล้ว
อ่า
อืม
เออยังเกี่ยวอยู่
บ่ได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
บ่ายซักเครื่องแล้วสิลงไปเกี่ยวซักเครื่องซักเสื้อผ้าก่อน
อืม
สมพอจังยังยุ่งยิงอยู่นะผมก็ได้
ยังบ่ได้ยังบ่ได้มียังบ่ได้หยังนะ
<laughs> อื
ขันยังบ่ได้แต่งยังงามเนาะ
ม เจ้าเจ้า
ไอ้ดอกมันลมเย็นเนี่ยเด้เนาะเบิ่งเสียงลมโอกๆอยู่พี่น้องเว้ยน่ะ
โดย
แม่น
อืม
ถ้าเสียงลมแทรกแซงมาก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ฮอดยามมันน่ะ แม่นเพราะว่าทาง
เจ้า
พ่อแม่พี่น้องเบิด
เฮาก็
ว่าช่วงนี้มันลมแรง
ผู้ผู้คน
โดย
เนาะ
แม่น
ลมลมหัวลมหัวหนาวออกแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ
แม่นคนก็เป็นไข้เป็นหนาว
อ่าให้หน้าตะกร้าก็คือสิใกล้สิได้แล้วเนาะใกล้แล้วบ่
โดย เริ่ม เป็นหวัดเป็นไอแล้วคนเฮาก็
ก็
ยังหลายให้อยู่บ่
ยังหลายอยู่
หลายอยู่เนาะโอ
โดยปั่นไปเทื่อเดียว
้
มันได้ปั่นเทื่อนึงแล้ว
โดย
อันนี้
ได้จักสอบเด้
ได้กินข้าวใหม่แล้ว
ได้เข้า ข้าวหกสิบสอง
โอ
เออ
โอ้้ให้
เพิ่นได้กินข้าวใหม่
อ่
หลาย
ได้เพิ่นนะ
ายินดีนำได้กินข้าวใหม่
โอ้ยบ่แม่นเฮาเนาะบ่ได้เฮ็ดนาว่าสิได้กินข้าวใหม่ <laughs> กับผู้เอื้อยน้องเพิ่นแหล้ว
น้องบ่เอื้อยเอื้อยบ่
แม่น
เอื้อยเพิ่นแหละ
ถ้าเพิ่นปันให้เพิ่นได้เนาะ
บ่เพิ่นคือสิบ่ปานให้ดอก
อ่า
<laughs> เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอะเพิ่นบ่ปานให้
โอ
บ่ได้เฮ็ด้นำเพิ่นบ่
โดยบ่ได้เฮ็ด
มีแต่ให้กิน นี่แหละเนาะอ่าน้ำชอบน้ำใดนี่แหละ
เพิ่นก็ให้มาลำหน่อยแหละ
โอ
อ่
เออ
้
า
ก็บ่ได้ว่าไปเองให้ดอก
อืม
<laughs> เฮาซอยลำ
แบบเพิ่นไปซีแล้วเพิ่นตั้งให้เนาะ
แม่นเฮาซอยเพิ่นลำนิดลำน้อยเพิ่นก็เอาให้มาลำนิดลำน้อย
ไม่กินอันนั้นเนาะ
โอ
โดย
อื้ ม
โดยโดย
โดย
พอได้อยู่ได้กินเล็กน้อย
โดย
ติฝากเจ้าของ
ก็มื้อนั้นก็เพิ่นอันทางบ่าวจันเพิ่นเอามาให้สอบหนึ่ง
โอ
โอ
โอ้
โด้ยโดย
ก็คุ้มอยู่เนาะ
กลุ่มเฮิงเติบผู้เดียวเนาะ
<laughs> เลย
อ๋อแบบว่าเฮาก็
ได้ฮอดสองเดือนพุ่นจักบ่
พอดีเข้าอันตอนสามมกราเพิ่นเอามาให้อันก็เออมันก็ใกล้สิเบิดเนาะพอดีก็พอดี
ก็พอดีว่าจันทร์มาให้อีก
อืมเราเอามาให้
อาจารย์เอามาให้อีก
โอ
อ๋อสาม้มุกดามาให้อันหนึ่งเนาะ
บัดนี้ก็นั้นเฮาก็ไปหารับจ้างทำงานอีก
โดยไปหารับจ้างเกี่ยวข้าว <laughs> ไปรับจ้างแน่
เอ อเกี่ยวข้าว ตามยามนี้ยังว่ามีรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ
โดยเพราะว่ายามดำนาก็รับจ้างเนาะ
เออเฮา
ยามเกี่ยวข้าว
แม่น
รับจ้างตลอด
ก็รับจ้างถ้ามันเบิดแล้วก็จักสิหาหยังได้บัดนี้
ยามแลงบ่ได้มีทางหายามแลงเนาะ
ก็หาตามฤดูมันเนี่ยเนาะ
แม่น
โดย
มันก็มี ฤดูมันทุกยามแนวหากันพี่น้องเลยเนาะ
อ่าขุดกบขุดเขียด
แม่น
เออคุกกบคุกเขียด
เออค่ะบามี
เนาะ
ไป
ก็เพิ่นได้ขุดก็ขุดเขียนหาจักสิขายเป็นอยู่บ่บ่เคยขายจักเทื่อ
อ่า แต่ว่าแย่ไข่มดแดงนำแน่
ไข่มดแดงยามแลง
เจ้า
แย่ไข่มดแดงอะโอ้ได้ขายดีอะเนาะ
แน่น
ก็บ่เคยแย่เทื่อไข่มดแดงยังเจ็บ
ครับ แม่นและแม่นครบ
มันครบเนาะ
แม่มันคบก็เจ็บอีหลีเนาะเพราะว่าไปเฮ็
เนาะ
เจ้าเจ้า
ดไปเฮ็ดหม้างเฮือนหม้างหังมันเนาะมันก็เจ็บ
แม่น
โดย
มันก็เครียดคือกัน
แม่นถ้าว่ามันคบก็บ่เครียดมันนะเนาะเพราะว่าเราไปเฮ็ดมันก่อนเด้
อืม
บ่บ่หาบัดบ่มีกินเนาะ
โดย
แม่นต้องได้หา
จำเป็นต้องหาพี่น้องเอ้ย
บ่สำบายก็สี่ห้ามื้อแล้วยังบ่เซา
ยังบ่สบายบ่สบายบ่
อืม
อืม
เออหัวลบหัวหนาวออก
แม่น
แม่น
ก็เป็นเรื่องของธรรมดาเนาะ
เพราะว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก็บ่สำบายแน่เกี่ยวข้าวรับจ้างแน่มันก็เมื่อยๆแหน่เนาะ
อ่า แม่
มันก็บ่ว่าสิห้าวหันปานใดดอก <laughs> มันเฮ็ดได้บ่มีเงิน
เกี่ยวเป็นวันบ่
อย่าเป็นพร
โอ้
บรรยากาศก็ครึ้มไปครึ้มมาอยู่
เพราะอะไรเป็นพรน่ะ
พรสามสามพรสอง
สาพรสอง
โอ้แล้วมือจัก
มันก็แล้วบางหน้าบางหน้าก็พรละพัน
แล้วมือจักแสนน่ะ
ก็เกี่ยวก็ บ่พอฮอดมื้อนะเกี่ยวแบบว่ามันเฮาไปล่ำสะมุงนี่เฮาเมื่อยเลยเฮามา
ได้เศษเลยยา
อ๋อ
โอ
เพราะเฮาบ่สำบายแน่ก็บ่ฮอด
้
อืม
เต็มมื้อได้ล่ำห้าสิบหกสิบนี่ก็มา
บ่สำ บ่สบายก็ต้องบืนไปเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ดช่วงนี้ถ้าว่าเฮาบ่ไปช่วงนี้มันสิเบิดแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
โดย
ก็ต้อง
เบิ
เพราะว่า
บืนเอา
ดเลยได้
เฮาก็
ช่วงนี้แม่นเพราะว่า
ช่วงนี้นะ
พอได้
ทำบ่ไปนี่
นาเฮา ทั้งประเทศเฮานี่มัน
นิดๆหน่อยๆมาเสียค่าฟืนค่าไฟนำเอื้อยเพิ่น
บ่มีโรงงาน อ่า
อืมแม่น
อ๋อเนี่ย
ต่อภายน้ำเอื้อย
ก็พันเอื้อนเนาะ
โดย เพิ่นต่อขึ้นตั้งแต่คาพ่อแม่อยู่
อ๋อต่อขึ้นตะกี้
อ๋อ
โอ้
อ่ามาชุก
โอ้ยเสียง
<laughs> ล้มล้มพี่น้องเอ้ย
มาชุกเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
ลมบ่โอ้ลมเนาะ
ลมพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เว้าหยอกเพิ่นบ่ซุกนั่งอยู่หั่น
เออ เจ้าเจ้า
บ่กลับอีกว่า
เออ
เฮือนเพิ่นก็มันก็อยู่นาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
แม่นแม่นแม่นหัวลมก็
มันก็
เลย
ออกว่าพี่น้องเอ้ยกำลังหัวลมออกเนาะทางเฮาก็กำลังเริ่มแล้วซบมันยังก็เริ่มสิแตก
แม่น
โอ้
โอ้
มันก็สิแตกสิหยังบ่ได้เนาะ
แม่น
เลย
เริ่มสิยิ้มยากอยู่เนาะไปกันเนาะ
สำบ่ปีแล้วเนาะ
มันก็สิยิ้มยากมันคือว่ามันเจ็บแล้วมันสิฉีก
เริ่มสิยิ้มยากแล้วเนี่ยพี่น้อง เอาก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ
แม่มันก็มี
ก็ดีก็ดีอย่างหนึงลมออกนี่ก็
ก็เบิ่งคนขี้ได้งามก็เบิ่งตอนยามหนาวเลย
อ่าช่วงนี้แหละเนาะหน่อยก็อ่าบ่ยากดอกจังหน่อยก็คืออันสามารถเพิ่นก็สิไข่แน่จังหน่อยมีผู้บ่าวฝากอันเสื้อกันหนาวมาให้
เลย โอ
แม้่น
ยก็ดีแล้วเนาะ
โอ้เห็นยามหนาวออกเนาะ
มันจะได้นะมันจะได้มีเสื้อผ้าห่มแบบ
เพิ่นยังคล้องว่าเพิ่นยังเพิ่นยังสิมีได้เนาะ
โอ้ยผ่ามาทางเฮาใครแน่เฮาก็พอสิได้เกาะนำแน่จักโต
ยามหนาวบ่มีคนกอดก็เอาเสื้อผ้าแทนก็ยังดีเนาะ
โดยโดยโดย
เว้าหยอกกันลิ้นพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
บ่
ว่าหยอกกัน
ได้เนาะ
แม่น
ไป
เออฮอดยามมาแล้วก็
ก็ บ่ได้มาหาแต่หึงเลยเนาะมันก็
แม่น
โดย
เหงาๆหงอยๆแน่เพราะว่าแต่ก่อน
แม่นบ่ได้เออ
บ่ได้
มันก็เคยอยู่ผู้เดียวมาแล้วมันก็ลึงเพราะว่าหมู่เคยมาหาแล้วบัดบ่มาหามันก็เงียบ
แม่น แม่นเนาะ แม่น
คือเงียบคือเหงาบ่
แม่น
ทำทีมงานเฮามาสิก็พอได้หัวเนี่ยเนาะ
โอ้
แม่น
เจ้าเจ้า
ที่
ก็บ่ได้หัว
เจ้า
แรก
โล้นแล้ว
เออ
ๆที่แรกๆเลยเหงาเนาะบัด
โดย
แม่น
พวก YouTube มาบ่เหงาบัดเงียบไปอีก
โดย
เงียบไปอีกแบบเหงา
เงียบไปอีก
โอ้
พักหนึ่ง
อีก
เดี๋ยวนี้มันก็ต้อง
แต่ก่อนมันก็เหงากับมันอยู่เคยเคยอยู่คนเดียวแล้ว
อืม
เออ
อ๋อ
ก็เหงาก็บ่เป็นหยังเนาะมันก็อยู่ได้
เจ้า
แม่น
บัดช่วงนี้
เพราะว่าช่วง YouTube มาแบบสายบุญยังมาหลายดอกกะ
อ๋อ
แม่น
เฮาก็แบบ
มันก็เฮาก็มีความสุขของเฮาเนาะแบบว่าได้มีรอยยิ้ม
เออมีความสุขกับเพิ่นเนาะ แม่รอยยิ้มร่วมกัน
แม่น
ได้มีคำเว้าคำจา
พอเพิ่นไปแล้วก็ เหงาอีก
เพิ่นเพิ่นสิคิดอยู่ได้เนาะอืม
แม่น
เออ
เฮาก็มีความเว้าความจาแบบว่าเฮาก็ได้มีแบบ
อันข้อยเฮ็ดหยังผิดแล้วว่าได้เนาะ
แม
เปิด่ให้ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นในโลกกว้างเนาะ
น แม่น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 
แม่น
เจ้า
เฮาก็มีความสุขเพราะว่ามาสักวันมาเงียบๆเงียบบ่มี
แม่น
อ่า
ไผโดดโอ้มันก็เหงาอีกเด้
อ่าโดย
ข้อยคือบ่ได้เว้าหยังผิดว่าติ
เออมันลักษณะว่าเฮาอยากเว้าหยังก็บ่มีผู้รู้จักเนาะ
เลย
แบบนี้เฮาได้เว้าหยังไปเฮาก็แบบว่าคือคือสิคนสิเห็นหลายซั่นเนาะเฮาก็เออมีความสุขพี่น้องเนาะ
เจ้า
แม่น
เฮาได้เว้าหยอกหัวน่วม
โดย
ทางบ่เตียงเพิ่นมาตอนนั้นเพิ่นก็ว่าเปิดโลกกว้างมันก็เห็นทั่วโลกเนาะ
หัวม่วนกันเว้า โดย
เฮาก็แบบว่าเฮาก็ความแบบเฮาได้เปิดแล้วก็เฮาก็ดีใจหั้นนะ
โดย
แม
ที่ว่า
่ นแม่นแม่น
อืม
ที่ว่าเพิ่นมองเห็นความทุกข์ของเฮาเฮาก็ดีใจแล้วนะ
และ เจ้าเจ้าและทางอัน
แม่น
เอฟ ซี สาวมอนนี่ก็เพิ่นก็ได้โทรมาลิ้นมาคุยนำสาวมอนอยู่บ่
มันก็
โทรอยู่บ่ช่วงนี้
โทรมาดินมันก็โทรเพิ่นโทรมาถามว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดแหละเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
อ่าโดยเออ โอ
อืม้
อืมก็นั่ง
พอคลายเหงาเนาะ
เจ้าเจ้า
เลย
เป็นห่วงเป็นใยเด้ว่าทางสามอนนี่อยู่คนเดียวเนาะ
เป็นห่วงเป็นใยเด้ ทางเอฟ ซีเนาะโดย
โดย
บ่ได้บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างแบบว่า
โดย
โดย
กินอะไรอยู่ในหลายว่าซั่นๆเนาะ
โดย ทางว่าอาจารย์เพิ่นมาตอนนั้นก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาให้มาถ่ายเบิ่งว่าพ่อซ่อมแซมอิหยังแหน่
ทางเฮือนน่ะบ่
แต่ว่า ซ่อมแซมก็ซ่อมเป็นของเพิ่นเนาะก็
โดย
ซ่อมแซมก็คือของเพิ่นคือเก่านะก็เลยแบบว่า
มันก็ไว้แอนบ่คักเนาะ
แม่นที่ก็ที่เพิ่นถ้าว่ามันน้อยก็อย่าเป็นของเรา
โอ้อันนี้ยังเป็นเลินเพิ่นอยู่บ่
โอ้
ของเพิ่นเบิดทุกอย่างว่าอาศัยอยู่
อ้าวขนาดสมมุติว่ามีผู้ปลูกให้เจ้าสิปลูกอยู่ไสซะ
ก็อยู่ที่พ่อแม่แบ่งให้นะอยู่พู้นสนพู้น
โอ้ ส่วนพุทธ
ได้ โดย
โอ
โอ้ก็ย่ามันมีทางอยู่
้
อ๋อ
มีอยู่ทางเขา
อืม
อันนั้นมันมันมันเป็นที่ดินพ่อแม่แบ่งให้เจ้าเลย
แม่น
อันนี้นั่นที่เจ้าพักอาศัยนี่ของเพิ่น
อ๋อ
ของเอื้อยผู้เพิ่นเลี้ยงแม่
เออถ้าว่าซ่อม อ๋อถ้าว่าซ่อมแซมก็ก็เป็นบ่บ่แม่นของเจ้าคือเก่าเนาะ
โดยซ่อมแซมก็ของเพิ่นคือเก่า
อืม
โอ
ค่ะโดยตกลง
แต่
้
บ่
ว่าซ่อมแซมของเพิ่นซื่อๆเราอยู่
แม่น
เออซ่อมแซมเฮาก็
ของเพิ่นคือเก่า
โอ
แบบอาศัย
้
อาศัยตัวนี้อยู่ซื่อๆ
โดย
เจ้าเจ้า
โดยถ้าว่าอยากได้อีหลีนี่ก็คืออยากไปอยู่ที่ของเจ้าของน้อยก็
อืม
โดยน้อยก็อย่ามัน
อย่ามัน
<laughs> ของว่าของเจ้าของเนาะที่ของ
เอ อ
แม่น
แม่แม่แม่
เจ้าของ
เจ้าเจ้า
เพราะว่าเฮาก็ถ้าว่าเฮาซ่อมแซมอยู่นี่เฮาก็สิยกไปก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็น
โดย
ต้องได้ปะได้นะทางเฮานั่นก็
ที่ของเพิ่นเฮาเฮาแบบกับว่าได้อยู่นี่เฮาก็ได้อาศัยอยู่นี่เลย
ถ้าว่าพ่อแม่เรายังอยู่เราก็ยังว่าสิซ่อมแซมอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ไปเนาะ
อ๋อ
อันนี้บัดอยู่กับเอื้อยคนที่ว่าเพิ่นเลี้ยงพ่อแม่แล้วพ่อแม่
โอ
อ๋อ
ก็เสียไปแล้วเนาะ
้
โดยโดยโดย
โดย
แม่น
ก็อยู่เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่น
แม่นแม่นเขาก็เลยว่าคิดว่าอยากได้ก็อยากได้เป็นใช้ที่ของเจ้าของเลย
โดย
เนาะน้อยก็อย่ามัน
แม่น
เลยเฮาก็
ก็ภูมิใจแหละส่ำ
อืม
แม่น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 
นั้นเนาะเพราะว่าอยู่ของเพิ่นใหญ่ก็ของเพิ่นคือว่าแหล้ว
แม่น
เออแม่นเฮาก็มีความสุขทำของเฮาแหละเนาะ
เนาะ แม่น
โดยโดยโดย
แม่นสมไปสม
โดย
ว้าลมแรงแท้นี่
มันพี่น้องเนาะเออ
เจ้าเนาะ
แม่น
ลมก็ห้วยเลยพี่น้องเอ้ย มันสิเข้าฤดูอันหาคู่คิงเนี่ยได้นี่เนาะ
เอาไม้ประมาณบ่
เออเข้ากับเข้าใหม่ได้ช่วงนี้นะ
อ่าคือทาง
ป่ามันอีกวันนี้หัวลมมันเข้า
คือทางแซลมอนเองนี่ก็มันก็เคยอยู่ผู้เดียวมาแล้วเนาะ
อ๋อพออยู่ได้
ก็ยามหนาวยามหยังก็อยู่ไปไล่
บ่
ห่มผ้าห่ม
เออ
อยู่ได้เนาะเจ้า
หยังไปได้ๆเนาะ
ห่มสีหนาวๆบ่
แม่
อืม
บ่บ่เฮาถามดีๆเนาะบ่บ่คิดเลยบ่
อืม
มันก็แบบว่าเราคิดก็มันก็ชักสิคิดไปซะม้อยซะมีอยู่แบบว่าเราเคยอยู่มาโดนแล้ว
อืม แบบเจ้าอยู่
คือว่ายัง
แบบเราลึงแล้วมัน
ผู้เดียวจนชินแล้วเนาะ
แบบบ่คิดเนาะ
แบบชินแล้ว
โอ
ถ้าว่าเราเลิกกับผัวไปตั้งแต่กี้มันก็แบบว่าเราก็บ่ได้เคยมีไผเข้ามาจีบมาเว้านำเราหั้นนะ
้
โอ
หรือว่าอ้าวเฮา
ว่าลึง
้
ถามเฮาสิถามเรื่องจริงนี่เนาะหรือว่าเจ้าแบบว่าเลือกบ่หรือว่า
อา
บ่แม่นบ่บ่เลือก
เจ้าอันแบบว่าอัน แบบว่าเข็ดเลยเห็นเนาะ
มันเคล็ดก็บ่แม่นเคล็ดว่าสิเบื่อแบบว่าบ่เอาก็
เอาเว้าง่ายๆคือว่าชินนั่นนี่เนาะ
มันก็ มันแบบชินอยู่คนเดียว
โอ
อืม
มัน้ก็แบบว่าบ่มีความรักแบบว่าสิเอาเนื้อคู่เข้ามา
อืม
โอ
หั้นนะแบบ
แบบ
้
อ
นั้น
ปิดแบบเฉยๆเลยเนาะ
ืม
มันก็ <laughs> ว่าสิปิดแบบสนิทเลยก็มันก็
หากคิดอยู่บ่แบบว่ามันมีผู้ถูกใจก็คิดอยู่บ่
ก็ ก็บ่ปิด มันก็ทางเบิ่งถ้าว่ามันคิดแบบว่ามีผู้ถูกใจหรือว่าเรามักเพิ่นแล้วเพิ่นรักเราเรารักเพิ่นแหละคือว่าก็ไปได้
โอ้ เออก็สิก็สิไป
พร้อมสิสร้าง
อันนี้
กันได้
ครอบสร้างครัวเนาะ
บัดเราบัดยังบ่มีว่าคนที่ว่าเรารักเราแบบว่าสิเอา
โอ้
อ๋อ
มาเป็นคู่เป็นคิงหั้นนะ
บอกง่ายๆก็คือว่าแบบผู้ใดโทรมาก็แค่เว้าหยอกๆเล่นๆนะ
โดย
ไปโทรมาเพิ่นก็เว้าแบบเป็นอ้ายเป็นหยัง
อืม
โอ
แบบ
้
คนแบบว่าหมู่คู่แล้วก็เรา
โอ
มันมันมันก็
ก็คิดไปได้
้
ถือแบบว่าถ้าสมมุติเฮา
โดยโดย
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นโทรมาถ้าว่า
อัน โดย
ถือว่าเพิ่นเว้าความฮักเนาะเว้าความ
โดย
โดย
ฮักมาถ้าว่าเฮาใจเฮายังบ่ฮักเพิ่นเฮาก็แบบเว้าไปบ่ได้
โอ
โอ
เฮาก็ตอบเพิ่นบ่ได้
้
้
แบบว่าเฮาก็เออเป็นอ้ายเป็นหยัง
บางบางเทื่อบัดเฮาฮักเพิ่นกับเพิ่นบ่ฮักเฮาก็ เป็นไปบ่ได้อีก
โดย
อ๋อ
<laughs> สมมุติว่าถือว่าผู้เฮาฮักนี่เนาะคนนี้เฮาฮักแล้วนี่
โดยโดยโดย โดย
บัดโทรมาบัดบัดเพิ่นบ่ฮักเฮาเด้เพิ่นแบบว่าขอเป็นอ้ายเป็นหยังเฮาก็
โอ้ โอ้
แบบว่า
อืม
ไปอีก
ไปอีกแบบนั้น <laughs> มันก็เลยแบบมันหายากหาคู่ยาก
<laughs> เนาะ มันก็เลยว่าเออแซลมอนนี่ก็หลายคนว่าอ้าเป็นหยังเราคือบ่เปิดใจ
เออ เนาะ ได้จังฮู้เหตุผลนั่นแหละเนาะ
ในสาเหตุก็คือว่าแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็
โดย
อยากหาคนจริงใจแน่เฮาก็ที่ผ่านมาเฮาก็
แม่น ถ้าว่าคน
มีประสบการณ์แล้ว
คนที่ว่าโทรมาจริงใจกับเฮาเนาะแต่ว่าเฮาบัดยังบ่จริงใจกับเพิ่นเฮาก็เลยแบบว่าบ่บ่เว้าแบบความฮัก
โดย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  อ๋อบัดคนเฮาว่าสิมักๆแน่เพิ่นว่าบ่มักเฮา
แม่น <laughs> แต่ว่าคนเฮาสิ
ตัวนี้ได้มันยากเนาะ
<laughs> โอ
เออคู่นี้เฮาเฮาเบิ่งในเพจในหยังโทรมาเนาะ
้ เออ โดยโดยโดย
ก็หน้าตาแบบว่าเออเฮาก็คือคิดแน่หั้นนะแต่ว่า
เออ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 คิดแน่
บัดเพิ่นบัดเออขอเป็นหมู่เป็นคู่ไปซั่นเป็นอ้ายเป็น
โอ้
เอ
หยังหั้นนะว่าเฮาก็แบบว่า
<laughs> โอ้
อ
ใจเฮามันก็ท้อท้อถอยหั้นนะแม่น
ท่อไปบัดนี้มันก็เลยอันยาวๆไปอีก
แม่น
มันก็ยาวไปอีก
จ้า
<laughs> ก็เลยยังบ่มี
<laughs> ก็รู้ไปก่อนอีก <laughs> โดย
หม่งลงเนาะ ก็เลยอ่ะไปไปอีกอ่ะ
โดยเจ้าเจ้า
นั่นแหละที่ว่าอยู่มาหลนเพราะแบบนี้แหละ
ถ้า โอ้
เนาะ
เฮาก็เลยชินกับความแบบนี้เฮาก็อยู่ไป
แม่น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  อ่าเฮาก็
เจ้า
นับถือ
มันหักจีสิ้นนะมันตั้งเท่าไรปีแล้วเนาะ
แล้วถือแบบเป็นอ้ายเป็นหยังแบบว่านั่นน่ะ
แม่น
โดย
แบบ
แม่น
คนใดโทรมาก็เป็นอ้ายฮักแบบฮักเบิด
โดยโดยโดย
โอ
โอ้
ถ้าเฮาก็นับถือน้ำใจเพิ่น
้
แม่น
ได้ก็นับถือการตัดสินใจของเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นตัดสินใจแบบนี้ก็ดีที่สุดพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิแบบว่าผู้นี้โทรมาก็ว่าว่ามักผู้นี้โทรมาก็ว่าว่ามักบ่แม่น
แม่น
เจ้า
เนาะ
โดย
โด
เพราะว่าถ้าเพิ่นว่าบ่มักเพิ่นก็บอกว่าบ่มัก
เราก็ต้องคิดว่าเฮาฮักเพิ่นบ่หรือแนวนั้นนี่หั้นนะแบบว่าเฮาต้องคิดใส่นำเพิ่นก่อนถึงเราสิแบบว่า
โอ้ แม่นแม่นแม่น โดยโดย
ถ้าว่าเพิ่นถามว่าอ้ายสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้เฮาก็ถามก่อนว่าเฮ็ดให้แบบใดนั่นนี่
โดยโดยโดย
เพิ่นว่าแบบเฮ็ดให้แบบความสงสารแบบทุกข์
สง สงสาร
อ๋อ
ยาก
โดย
โดย
เออเฮาก็ยินดีแบบว่าเฮาก็ฮักเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โดย
แต่ว่าเพิ่นแบบว่าฮักอยากเป็นลูกเป็นผัวก็บัดถือเฮาผู้บ่เฮาบ่ฮักเนาะเฮาก็บ่กล้า
โอ
แม่น
รับเอาของเพิ่น
้ แม
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
่นอันนี้จริงใจเนาะ
อืม แม่นถ้าว่าเพิ่น
เราดูความจริงใจเพิ่น
ถ้าเพิ่นว่า
โดย
ให้เจ้าหรือความมักความฮักบัดเฮาบ่มักเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ
แม่นเฮาก็เอาบ่
เออเอา
เฮาก็เอาบ่ได้
ได้
บ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
เจ้า
ถ้าว่าเฮาก็ต้องถามเพิ่นก่อนว่า
แม่น
ถ้าเฮาเอามันก็เป็นการหลอกลวงเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาแบบ ความทุกข์ยากสงสารแล้วก็เออเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเฮาเอาได้
โดย
โดยโดยโดย
เออ
เฮาก็ฮักแพงเพิ่นเป็นอ้ายเป็นหยังแบบให้ฮักอ้ายหยังเนาะ
แม่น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  แม
โด่ยโอ้
นแม่นแม่นโอ
เพราะว่าเฮา
เจ้าเจ้าเจ้า
้
ก็ ความฮักเฮาก็ยังบ่มีต่อเพิ่นเนาะเฮาก็บ่กล้าเอาของเพิ่น
โดย โดยโดยก็คือ
โดย
แม่น
เว้าแหละเนาะ
ก็มีแต่เป็นอ้ายเป็นน้องกันเนาะฮัก
โดย
โดย
แม่นถ้าเป็นอ้ายเป็นน้องอะไผโทรมาเฮาก็ฮักเบิด
อ้ายแพง อ้ายแพงน้องเจ้า
โดยโดยโดยอ่า
โดยฮักแพงเบิด
แต่ความฮักว่าเป็นชู้เป็นแฟนเป็นคู่เป็นคิงเนี่ยมันก็โอ้ยยากยากกันเนาะ
เออก็คือเว้าแหละเนาะบัดผู้เฮาฮักของเพิ่นบัด
แม่น ผู้เฮาฮักบัดเพิ่นบ่ฮักเฮาซะเพิ่นขอเป็นอ้ายซะเฮาก็ฮักเป็นอ้าย
บ่ เออ
เจ้าเจ้า
แบบเฮาก็รับไว้ไล่
แม่น
โดย
เพิ่นขอเป็นอ้ายเฮาก็แบบว่าเอาเป็นอ้ายเฮาก็ฮักไปเป็นอ้ายนะ
อ่า โอ้แนวนี้เนาะ จำพ่อจะว่าเพิ่นจังว่าว่าอันอ้าว
อืม
สาวอันนี่
เฮากะ
สาวมอนคือนั่น
สมอน
ได้
แท้ว่าซั่น
โดย
คือนานเปิดใจแท้ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
ก็คือเพิ่นเว้าให้แหละเนาะ
ก็อยู่มาหลุนแล้วตั้งแต่ลูก
เอาที่เขาถ่าย
คนเดียวเนาะมาตลอด
โดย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 
โดย
เว้าง่ายก็อยู่คนเดียวจนชินเลยเนาะ
โดย
มันก็เลยพออยู่ไป
เราอยู่ไป
หากแต่ว่าก็ถ้ามีว่าผู้มักฮักก็สิ
ก็เรื่องว่ามีผู้โทรมาคุยบ่มาดิ่นบ่ก็มี
อ๋อ
มีเฮาก็แบบว่าโทรมาคุยก็คือว่าแล้วเนาะผู้เฮาถูกใจเฮาบัด เพิ่นบัดบ่ถูกใจเพิ่นเนาะ
อันเคยเคยมีอยู่บ่แบบว่าเพิ่นโทรมาแล้วแต่ถูกใจเจ้านะ
มันก็มีค่ะแต่ว่าเพิ่นก็คุยไปแบบ เบิ่งกันไปก็คุยไปอ้ายเป็นอ้ายเป็นหยังหั้นนะเฮาก็ฮักเป็นอ้ายเป็นหยัง
แบบอ้ายแบบน้อง เอ ออ่ายังมียังยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวนี้มีผู้ในใจแล้วหาแต่ว่าเพิ่นนั่นยังนั่นอยู่เนาะ
เพิ่นก็ยังแบบว่าบ่ตกลงว่าสิเอาเพิ่นก็แบบว่า
เออ อ่าไป
โดย
คุยกันเป็นอ้ายเป็นหยังก่อนแบบ
เด้เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเจ้า
ว่าคุยไปสิเฮาก็เออคุยไป
เออ
อ่า
โดย
อ่า
อ่าสาวแก้วเนาะ
ก็สิตู้เข้ามาอีกพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
เจ้าเจ้าอ่า
สาวแก้วมีหยังคือตูดเข้า
ว่าเป็นใจดีใจนะ
มีอย่างนี้เนาะสาว
มาบัดนี้
ว่าเรื่องตูดเขามานี่
แก้วนี่เนาะ
แม่น
ดีใจตูดทับแล้วทั้งนี้
อ่าตูดใส่กันเลย
คือคือเห็นตูดบ่
เออที่กันเจ้า
คือเห็นตูดทั้งนี้ก็ตูดทับแล้วทั้งนี้ก็
เจ้าเจ้าเจ้า
ตูดว่า
ตะกี้เห็นนั่งไกลบ่
อ่ะอ่ะ
เออตะกี้เพิ่นนั่งไกล
ตูดว่าเอากระเป๋าเข้า
โดย
อะนะแบบ
ใกล้ๆช่ำบาดนี่
อ่า
กระเป๋าช้ำนะแบบว่าเพิ่นตูดเข้ามากันตัวตูดเข้าไปก็หาเพิ่นนะบัดนี้นะ
แม่น
คือเห็นกระเป๋าใหญ่เนาะนะ
อ่า
ก็
โอ้มีอย่างนี้อ่ะ
มีอยู่เนาะเพราะว่ามีทางอันผู้ใหญ่เพิ่นทาง
เจ้าโอ้ ยเจ้าเนาะ
หืม
อันฝั่งไทย
สาวแก้วกับม่านเหมือนกันก็ชอบบ่บวกข่อยเนาะ
บ่ได้ถ้าเซอร์ไพรส์บัดเดียว
โอ้
เออ
แม่น
ซื้อไพ่เพิ่นพอดบ่ได้เนาะ
แม่นเซอร์ไพรส์เบิด
ทางข่อยฮู้อยู่แต่เพิ่นบ่บอกว่าแม่นหยังทางเฮาทางบ่สิพ้องน่ะเพิ่นบอกอ่า
โอ้แต่จำบอนก็ยังบ่ฮู้ได้
โอ้โหเพิ่นตูดเข้ามาที่ตูดเข้าหาเพิ่นอย่างเดียวแล้วจักสิตูดหยัง
จักมันตูดยัง
เอามาลุ้น
โอ้ย
จักเพิ่นสิมาโคหยังล้ำก็บ่จักกับเพิ่นเลย
กันสิเนาะ
เออเอา
เนาะว่าสิเพิ่นเอามาให้ติ
จักว่า จักว่าสิมาขอเขาใหม่เพิ่มจักเนาะ
โอ้ย
เอ๊ะแต่เขาว่า
เจ้าเจ้าเจ้า
ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเนาะก็มีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น
เออ โดยมา
โอ
ได้
้
ฝากเงินมาทางเสาแก้วมาช่วยเหลือทางสามอนเพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะ
โอ้
พอ
เจ้าเจ้า
เอฟซี
จะว่าตูด
เจ้า
ทางฝั่งไทย
เข้าใกล้
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาทางเสาแก้วได้ให้มาให้สามอนในเด้อว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นเห็นทางสามอนเพิ่นนี่ออกในคลิปเนาะว่าบ่มีไผผู้พึ่งพาอาศัยแบบ
โอ
โอ
ซี้นะ
้
้
เพิ่นสงสารเนาะ
แบบ ซื้ออยู่ซื้อกินแบบว่าหาอยู่หากินก็บ่มีเนาะบ่มีผู้พึ่งพาอาศัย
โดยโดยโดย
จะหาหน่อไม้อย่างเดียว
ไผ
เออ
โอ้เจ้าเจ้า
แสดงว่ามื้อนี้สิบ่ได้ไปหาหน่อไม้นะ
เพราะว่าเขาว่าถามมาช่องอะไรก็มีแต่หน่อไม้เขาว่า
โอ
โอ
ช่องช่
้
้
องว่าเตียงกับเก่งหน่อไม้มาสิ
เอากันหน่อไม้อีหลี
ช่องว่าจานมาเมื่อนั้นกับหน่อไม้ก็มีแต่หน่อไม้เนาะจักสิเอาหยังอะนะ
โอ้
โดยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาอยู่เป็นเงินอยู่ห้าร้อยบาทเนาะ
โอ้จำนวนเงินเนาะ
โดย
โอ
อ่าทางพ้ระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
อ๋อ โดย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 
บางที่ทางสามอนเพิ่นอาจสิฮู้ดี เนาะมีเงินอยู่ห้าร้อยบาทแต่ว่าเฮาไปเอานำเพิ่นเพิ่นให้เป็นเงินกีบ
โดยโดยโดยทางเราก็ใช้เงินกีบอยู่แล้ว
เป็นเงินอยู่ แม่นสามแสนยี่สิบห้าพันเนาะ
เจ้า
น้องเอ้ย
โดย
โอ้อุ้ยเหียไปนำ อ่าสามแสนห้าพันกีบเนาะทางเฮาก็
โดย
โดย
สิได้มอบให้ทางสามอนเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ
อ่าแม่นอ่า
เจ้า
โดย
ขอบใจหลายๆเด้
โ
โด
อ
ดย
ยอ่าทางสาวแก้วเพิ่นมาเป็นสะพานบุญ
เจ้า
แม่นเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ
เนาะ โดยอ่าเฮาก็ยินดีนำเพิ่นเด้อ
ดีใจตื่นเต้นเนาะทางชาวบ้านก็ตื่นเต้นดีใจหลาย
โดยนะ
ไปเกี่ยวข้าวแล้วจักมื้อแล้วซำนี้น่ะ
อ่าเกี่ยวข้าวก็ได้สองสามมื้อพุ่นแหละซำนี้นะ
โอ้
สิได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
บางเทื่อก็ฮอดบ่ได้ซ้ำเนาะเพราะว่าเทื่อได้ไปครึ่งมื้อเทื่อนั้นมันก็สิมาฮอดก็จะไป
เลย
เข้าเข้าบดบดก่อน
เออ
เออ
พอดีเข้าชุกก็เบิดนะเกี่ยวครึ่งมื้อว่าซั่นน่ะ
ยังบ่ได้ซำนี้ซ้ำโดย
ยังบ่ได้อันนี้บางเทื่อ
แล้วคือ
เทื่อก็หลายมื้อนะ
คุมื้อนี่บ่สำบายนำกระตนกระโตคุมื้อนี่กันเนาะมันก็บ่ได้ซับนี่ได้สี่หามื้อกัน
เจ้าอ่าอ่
แม่น
มันก็
ลางเทื่อก็
า
เลทแน่ช่วงนี้ก็
หยอดๆไปตอนเช้าตอนเที่ยงมาเนาะ
โดยเธอก็ไปตอนแดง
อืม แม่นให้ทางสาวมอดเพิ่นอวยพรให้เพิ่นได้เด้อหน่อยหนึ่งเนาะ
เจ้าอ่า โดยอ่า
เออที่เอิ้นผู้ใหญ่ใจดีสู่พังไทยเนาะได้ผ่าเงินมาให้ทางสามอนใช้ก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อยอมรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีสุขโทษให้ยามาพานมาให้ยามาเบียดเด้อขอให้ร่ำรวยขึ้นไปเมื่อหน้าขอให้ควบเจ็บจะได้ความไข่ยาสูมีเด้อขอให้มุ่งมั่นขวัญ
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้าสาธุ
ส
ยืน
เนาะ
าธุ
ส
กันเนาะพี่
โดยโดยเนาะ
าธุ
น้องเนาะที่เพิ่นมี
เจ้าเจ้า
อนุโมทนานำกันพี่
เลยก็ขอบอก
น้ำใจเนาะ
น้องเนาะ
ขอบใจทั้งสาวแก้วเพิ่นที่ว่าเป็น
เจ้า
โดย
สะพานบุญมาให้สามอนในร้านนี้เนาะ
โดย
เจ้า
โดย
ขอให้สาวแก้วเพิ่นสุขภาพเข้มแข็งขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อสาวแก้วเอ้ย
โดยสา
สาธุ
ธุเนาะ
ดีใจก็ได้ขอให้
เจ้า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 อ่
อนุโมทนาบุญนำกัน
ความปรารถนา
า
พี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าทางเฮา
ตื่นเต้นเนาะ
โดยโดยโดย
มันก็บ่ฮู้ปานใดว่า YouTube ก็บ่ได้มาหาหลายแล้วเนาะหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ
โอ้เจ้า
อ่า
แม่นเพราะว่าไผก็บ่ได้ค่อยเข้ามา
นี่
โดย
เพราะว่าไผก็ช่วงนี้บ่แม่น YouTube บ่อยากเข้ามาหาดอกเนาะเพราะเกี่ยวข้าว
โอ้
เดี๋ยวเข้า
แม่
YouTube กับมีนา
แม่น
แต่นี่ก็ยังยากมากพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่ะในไหนทางทีมงานเฮาเด้อ
หากจักว่าแล้วแล้วจักนานลุงใหญ่เพิ่น
โอ้ยลูกใหญ่แฮงยังหลาย
บ่
เออป้าใหญ่ให้คุมื้อ
โอ้
ไปคุมื้อ
ไปช่วง
บ่ได้
ว่าติ
ไปคุมื้อ
จ้างบ่ บ่ได้จ้างบ่เอ้ย
บ่ มีแต่ป้าใหญ่แท้เฮ็ดถ้า
อ๋อ
ลุงใหญ่ก็ญาติเอาเทื่อเล็กเทื่อน้อย
วันนี้แหละลุงใหญ่เพิ่นสิตุ้ยบ่
โดย
อ่า
ได้เกี่ยวข้าว
ให้เพิ่นตุ้ยแน่
<laughs> บ่หยอกพี่น้องเอ้ย
จักสิตุ้ยสิจ้อยแล้วเพิ่นสิบ่ได้กินข้าวแล้วเพิ่นนั่นติ
เอาเอาเอากะสิบ่รบกวนทั้ง
เอ้ย
เลย
เนาะ
เอื้อยเพิ่นเนาะเจ้า
เอาก็ ร่วมกันมาหลายแล้วพี่น้องเนาะก็เฮ็ด
แม่น
โดย
เลย
ให้ทางน้องเพิ่นก็คลายเครียดได้หลายเติบแล้ว
เนาะ
เนาะ
โดย
เจ้าเจ้า
ทางเฮาก็ภูมิใจนำ
แม่มีความสุขหลายเติบแล้วมีแต่ว่าหายเจ็บหายไข้เด้อ
โดย อ่า ถือว่ามื้อนี้ก็มีทางสาวแก้วเพิ่นเป็นสะพานบุญเนาะได้เอาเงินมาให้ทางสาวมอนเพิ่น
เจ้า
เลย
แล้วละฮะหนึ่งมาเฮาก็เข้ามาแล้วก็เห็นรอยยิ้มเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
แม่น
ก็เฮ็ดให้เพิ่นช่วงหายเจ็บหายไข้ไปนำเนาะ
เลย
เจ้า
แม่น
สุดท้ายเฮาก็ขออวยชัยให้พรให้สาวมอนเพิ่นอันเป็นหวัดเป็นไอก็ช่วงเช้าไวๆเด้อ
เนาะอ่า
โดยขอให้อยู่ดี
เนาะ
ดีง่ายเจ้า
มีแฮงเด้อเนาะ
อยู่ดีมีแฮงนำกัน
เออ
ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้หายทิ่มไปทางหลังโลดเนาะ
อ่า โดย โดยคือกันเนาะ
เจ้าเจ้า
โดย
อ่า
โดยอาทางทาง
เลย
ถ้ามีหลายครับอ่า
เฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยอาสบายด
เดี๋ยวคลิปนี้โดยีสบายดี
อ่าสบายด
สบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาโอ้ลมทางสาวมอนเพิ่นไปเป็นทีมเฮาเนาะอ่า หรือว่ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวสีพองก็ขอมุขขอบใจละลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็จบคลิปในคลิปนี้เนาะเฮาก็สิขอจบในคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าทาง ภาพบรรยากาศทางหลังเฮือนบ่าวสีพรก็เป็น อันเฮือนที่ว่าทางอันเอื้อยมอนเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ ขอลาคลิป เพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าขอมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอ่าฝากกด ไลค์กด Subscribe บ่าวสีพองให้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสู่คน อ่า